คือต้องบอกว่าเจ้าสัตว์ชนิดนี้เนี่ยนะครับมันมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆครับในเรื่องของเสียงดังนั่นเองครับคือมันเป็นสัตว์ที่สามารถส่งเสียงดังได้มากที่สุดในโลกเลยครับผมแล้วชื่อเสียงของมันอีกอันนึงก็คือการสร้างความร้อนสูงมากๆเกือบเท่าความร้อนของพื้นผิวของดวงอาทิตย์เลยครับผมฟังแล้วดูอึ้งๆไหมครับผมได้ยินครั้งแรกนี่ผมก็อึ้งเหมือนกันนะครับ
กดติดตามเลย กดติดตาม
สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเรื่องมันสั้นนะครับสำหรับเรื่องมันสั้นวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของสัตว์ชนิดหนึ่งครับทุกคนมันมีความสามารถพิเศษมากๆครับผมจะบอกให้ทุกคนฟังเลยก็ได้ครับมันสามารถสร้างอุณหภูมิเทียบเท่าพื้นผิวของดวงอาทิตย์ได้ครับผม มันคือสัตว์อะไรเดี๋ยวไปฟังกันครับผมแต่ก่อนที่จะไปฟังนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง DODI นะครับกดติดตามได้เลยครับทุกคนตอนนี้นะมาไอสัตว์ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยครับทุกคนมันเป็นสัตว์ชนิดเดียวนะครับบนโลกนะครับที่สามารถสร้างอุณหภูมิได้สูงมากๆครับจริงๆแล้วมันก็ไม่เท่ากับพื้นผิวของดวงอาทิตย์หรอกทุกคนแต่ว่ามันใกล้เคียงมากๆเลยครับซึ่งไอสัตว์ที่ผมพูดถึงเนี่ยมันอยู่ในน้ำครับทุกคนแต่ทุกคนก็คงได้เห็นภาพมันแล้วแหละตอนนี้นะคือพอผมบอกว่ามันอยู่ในน้ำเนี่ยทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าไอความร้อนกับน้ำเนี่ยมันดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะครับแต่ใครจะไปรู้ครับทุกคนว่าบริเวณมหาสมุทรตื้นๆทั่วโลกเลยนะครับจะมีสัตว์ชนิดนี้เนี่ยแอบแฝงอยู่ครับผมคือมันเป็นสัตว์ที่หน้าตาธรรมดาธรรมดามากๆครับพอใครได้มองเห็นมันเนี่ยก็คงไม่ได้สนใจหรอกครับว่ามันจะมีความสามารถพิเศษอะไรอยู่นะครับคือต้องบอกว่าเจ้าสัตว์ชนิดนี้เนี่ยนะครับมันมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆครับในเรื่องของเสียงดังนั่นเองครับคือมันเป็นสัตว์ที่สามารถส่งเสียงดังได้มากที่สุดในโลกเลยครับผมแล้วชื่อเสียงของมันอีกอันนึงก็คือการสร้างความร้อนสูงมากๆเกือบเท่าความร้อนของพื้นผิวของดวงอาทิตย์เลยครับผมฟังแล้วดูอึ้งๆไหมครับผมได้ยินครั้งแรกนี่ผมก็อึ้งเหมือนกันนะครับเอาละเจ้าสัตว์ตัวนี้เนี่ยมันก็คือกุ้งไกปืนนั่นเองครับผมถึงแม้ว่าความสามารถของกุ้งชนิดนี้นะครับมันจะฟังดูเวอร์ไปหน่อยนะทุกคนแต่ว่ามันคือเรื่องจริงครับแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับทุกคนคืออุณหภูมิมหาศาลที่พูดถึงเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นตอนที่มันหนีบก้ามอันใหญ่โตของมันนั่นแหละครับซึ่งการหนีบก้ามของมันเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับการลั่นไกปืนเลยครับเพื่อสร้างคลื่นกระแทกรุนแรงมากๆครับ
Let's have a look at it again in slow motion.
ซึ่งปรากฏการณ์นี้นะครับเรียกว่า sonoluminescence ครับผมถ้าผมออกเสียงผิดยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับปฏิกิริยา sonoluminescence นะครับถ้าอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะทุกคนมันก็คือปฏิกิริยาที่เกิดฟองอากาศขึ้นแบบเฉียบพลันภายในของเหลวครับแล้วฟองอากาศนั้นเนี่ยยุบตัวลงอย่างรวดเร็วครับทำให้ปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาครับทุกคนในรูปแบบของแสงสว่างแล้วก็ความร้อนครับซึ่งความร้อนที่ไอ้เจ้ากุ้งไกปืนเนี่ยมันสามารถทำได้นะครับสูงกว่า 4,000 องศาเซลเซียสเลยครับแต่ว่าปฏิกิริยานี้เนี่ยเคยมีนักวิทยาศาสตร์ได้เอาไปทดลองในห้องแลบนะครับเขาสามารถสร้างอุณหภูมิได้มากกว่า 10,000 องศาเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดใครสนใจเรื่องเกี่ยวกับปฏิกิริยานี้นะครับก็ลองไปศึกษาดูนะครับทุกคนและเหตุการณ์นี้นะครับทำให้เกิดเสียงดังถึง 218 เดซิเบลเลยนะครับ
Let's have a look at it again in slow motion.
ซึ่งนี่แหละครับก็คือที่มาที่ทำไมถึงได้รับฉายาว่าเป็นสัตว์ที่ส่งเสียงดังที่สุดในโลกนั่นเองครับแต่ว่าไม่ต้องตกใจครับเพราะว่าปฏิกิริยานี้นะครับเกิดขึ้นเพียง1ใน 1,000 ส่วนของวินาทีเท่านั้นเองครับผมคือเร็วมากๆคือถ้าเราไม่มีเทคโนโลยี slow motion เหมือนในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราก็คงไม่รู้หรอกครับว่าเจ้าสัตว์ชนิดนี้เนี่ยมันมีความสามารถที่น่าทึ่งขนาดนี้นั่นเองครับเรียกได้ว่ามันก็เหมือนกุ้งทั่วไปเลยนั่นแหละครับบางทีเนี่ยทุกคนอาจจะเคยไปดำน้ำใช่ไหมครับแล้วทุกคนอาจจะเคยได้ยินเสียงนี้ครับเนี่ย มีใครเคยได้ยินไหมครับ <laughs> บางทีบริเวณนั้นเนี่ยก็อาจจะมีกุ้งชนิดนี้อาศัยอยู่ก็ได้นั่นเองครับผม เอาละครับถึงแม้ว่าเจ้ากุ้งชนิดนี้นะครับจะมีอาวุธที่ดูร้ายกาจรุนแรงติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะครับแต่ว่ามันก็ไม่เคยไประลานใครครับผมเพราะว่ากุ้งชนิดนี้เนี่ยมันจะใช้ความสามารถของมันเฉพาะเวลาที่มันต้องหาอาหารหรือว่าป้องกันตัวเท่านั้นเองครับแถมเจ้ามือปืนขาโหดตัวนี้นะครับมันยังมีมากกว่า600สายพันธุ์เลยนะครับซึ่งมันก็จะมีลักษณะแตกต่างกันออกไปบ้างเพียงเล็กน้อยเองนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสิ่งที่พวกมันเหมือนกันก็คือสายตาที่โคตรแย่ของมันนะครับเรียกได้ว่าตาบอดเลยก็ว่าได้นะครับจนบางทีถ้าเราไปแอบดูพวกมันนะครับเราอาจจะเห็นว่ามันเนี่ยจะมีเพื่อนซีอยู่ครับนั่นก็คือปลาบู่ตัวเล็กๆนั่นเองครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เพื่อนกันหรอกครับเพราะว่าเจ้ากุ้งพวกนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องอาศัยปลาบู่ตัวเล็กๆครับในการพาพวกมันคลานกลับบ้านครับผมเพราะว่ากลับบ้านไม่ถูกนะครับแถมมันต้องจ่ายค่าจ้างให้กับปลาบู่ด้วยนะโดยการที่พวกมันเนี่ยจะต้องขุดหลุมแล้วก็ทำความสะอาดให้กับปลาบู่นั่นเองครับผม <laughs> นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ผมนำมาฝากให้ทุกคนได้ฟังกันในวันนี้ครับผมใครมีความเห็นยังไงหรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนก็ลองคอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าหากมีส่วนไหนที่ผมนำเสนอผิดพลาดหรือว่าตกหล่นตรงไหนเนี่ยผมต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าใครชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย